พายุในโลกโซเชียลคำพูดคำจาก็ต้องระมัดระวังด้วย
คือพายุฤดูร้อนมันเกิดตามธรรมชาติเราก็มีหน้าที่จะต้องเขาเรียกอะไรนะเก็บของไอ้ที่เมื่อกี้สังกะสีปลิวไปโดนหัวเราก็ต้องระมัดระวัง
ใช่ ค่ะ
อันนั้นน่ะเราไปบังคับว่าฝนจะตกหรือไม่ตกไม่ได้แต่เรามีหน้าที่ให้ความร่วมมือลดภาวะโลกร้อนลดการใช้ทรัพยากรลดการทำลายโลกแต่ไอ้มลพิษที่เกิดจากปากเกิดจากใจเกิดจากความคิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเที่ยวไล่แซะไล่บูลลี่คนอื่นตามข่าวนะอย่างที่บอกบูลลี่ทั้งผู้ใหญ่
ค่ะ ใช่คนรุ่นใหญ่
ที่เคยสอนบอกว่าอย่าไปมีอาชีพเต้นกินรำกินก็ไปด่าเขา
ค่ะ
บูลลี่ไปถึงผู้หญิง ที่เคยเป็นแฟนหาว่านอนกรนซึ่งป่านนี้ก็ไม่รู้ว่าตกลงอันนี้พูดเอามันหรือพูดเอาจริง บูลลี่ไปถึงผู้ที่ ต้องไปทำอาชีพบางอาชีพ บูลลี่ไปถึงนักการเมืองหรือภาคก่อนๆนี้ก็ด่าพลเอกประยุทธ์
ค่ะ
แต่ล่าสุดนี้ไปพาดพิงถึงเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีการไปด่าเอาศิลปินแห่งชาติด้วยไม่ใช่ด่าหรอกพาดพิงเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ
แห่งชาติ ค่ะ
จาก Facebook ของผู้ที่ชื่อณรินทร์ธามาศซึ่งเป็นลูกศิษย์คนสนิทของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติชาวเชียงรายเนี่ยเขาเผยแพร่คลิปอาจารย์เฉลิมชัยฝากไปถึงนายตลกที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าอาจจะหมดอนาคตอาจจะนะ
เลยนะว่า
ด้วยความเข้าใจและด้วยการพูดของตัวเองไปฟังคลิปอาจารย์เฉลิมชัยครับ
กูไม่ได้หิวแสงติดตามฝากถึงไอ้โน้ตหน่อย นะ โน้ต พี่บอกเลยนะว่าที่พูดอะ ไม่ได้หิวแสงติดตามนะแต่ขี่รถอยู่ที่จอร์เจียฟังแล้ว พาดพิงถึงศิลปินแห่งชาตินะพี่หวัน ก็เป็นศิลปินแห่งชาตินะฝากหนึ่งว่าจะพูดอะไรก็ได้แต่มาเอ่ยอ้างถึงผม เข้าใจไหมบอกว่าเด็กเก่งกว่า ยอมรับว่าเด็กมันเก่งกว่าหาเงิน100 ล้านได้ภายในวันสองวันมันก็เก่งอ่ะมันก็ดีแล้วไงเหมือน ไม่สมัยที่เด็ก หาเงินง่ายกว่าทุกคนทางที่กูก็โอ้โหไอ พี่หวันก็เหมือนกัน เข้าใจไหมทางเดินทุกวันนี้ที่ดิบได้ดีมาก็เพราะพี่หวันเพราะรุ่นเก่ารุ่นแก่ครูบาอาจารย์ครูพี่รุ่นพี่ทุกคนในวงการศิลปะที่เขาถากถางหญ้ามาให้ มีทุกวันนี้ ใช่ไหมเด็กเดี๋ยวนี้ที่มันเติบโตมา ไปถามเขาดูดีๆดิ ว่าถ้าไม่มีพวกถากถางเหรอมันจะได้2 วัน100 ล้านเหรอ ฮะ คิดยกย่องเด็กเสมอไม่เคยรังเกียจเด็กเลยว่าเด็กเนี่ยคือความเจริญของชาติเข้าใจไหมเด็กเก่งๆนะดังนั้นเด็กเก่ง มีมากเท่าไหร่ บ้านเมืองเราก็เจริญเท่านั้นเข้าใจไหม อย่ามาบูลลี่คนแก่ที่เป็นศิลปินแห่งชาติ ได้แต่อย่าพูดถึงคำว่าศิลปินแห่งชาติ ดูถูกพวกกู ถากถางหญ้าให้ เคยดูถูกรุ่นพี่ทั้งหมดครูบาอาจารย์เก่า เคารพเขาทั้งหมดเพราะว่าเขาถากถางมาให้ เข้าใจไหม เดินตามเขาก็พูดไอ้ปากเรื่อย ไอ้น้อง
สมบูรณ์ด้วยตัวคลิปเอง
ใช่ค่ะด้วยอาจารย์เฉลิมชัย
มิกล้าที่จะเพิ่มความคิดเห็นใดๆทั้งสิ้นสละสลวย แล้วก็คมคาย
อืม ค่ะ
ด้วยวิถีแห่งศิลปิน
ใช่ ด้วยสไตล์ของอาจารย์เฉลิมชัย
ฮะแต่ไม่รู้ว่าจะซึมเข้าไปหรือเปล่านะไอ้ซึมหรือไม่ซึมอีกเรื่องหนึ่งนะ
อีกท่านหนึ่ง นั่นไง เพราะไม่รู้จะซึมหรือเปล่าแหละแต่ในเพจของโน้สอุดมเขาโพสต์แล้ว
ว่า
ส่วนดราม่าแหละแต่เขาบอกให้ลองไปดูลองไปดูอย่างนี้เชิญชวนให้ไปดู
คืออย่างนี้ก็อย่างที่บอกเขามีรูออกเมื่อวานบอกแล้วเขาอาจจะบอกว่าเปล่าเขาไม่ได้มาดูถูกเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงแต่เขาบอกว่าไอ้คนที่พอเพียงอ่ะ
อืม ค่ะ
ไปเรียนแบบดารารู้ไหมว่าพวกนี้มันไม่ได้ทำเองมันไม่ได้ปลูกเองมันมีคนปลูกมันทาครีมกันแดดแต่อย่างที่บอกต้องไปอ่านของคุณเอ็ดดี้อัสดางการยกครายเบบี้
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่เคยพูดว่าชีวิตเปลี่ยนไปหลังการสวรรคตในหลวงรัชกาลที่9มันก็มีแง่มุมให้คิดถ้านายคนนี้อยากที่จะเล่นกับกระแส
อืม
ก็ต้องรับฟังในสิ่งที่คนอื่นเขาคิดด้วย
ใช่นะอีกประเด็นเรื่องหนึ่งเอาล่ะคือเรื่องพอเพียงก็ส่วนหนึ่งแต่อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนบอกก็ไม่สบายใจพอๆกันเลยเนี่ยก็คือเรื่องของความเห็นต่างของคนรุ่นเก่าคนรุ่นใหม่ที่หยิบยกว่าคนรุ่นเก่าเนี่ยอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆเถอะอยู่ให้เด็กมันไหว้ก็พอเรื่องนี้นะคะพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยท่านก็มีการโพสต์ข้อความเนี่ยแล้วก็มีการโพสต์คลิปมีการตำหนิโน้สอุดมว่าสิ่งที่ออกมาทอล์กโชว์ออกมาพูดแบบนี้ทั้งเรื่องของความพอเพียงนะเรื่องของวัยเด็กวัยผู้ใหญ่เนี่ยตัวของพลตำรวจตรีวิชัยหรือผู้การแต้มเนี่ยท่านบอกว่าท่านดูแล้วนะดูทอล์กโชว์แล้วก็ไม่สบายใจแล้วเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศก็ไม่สบายใจเหมือนกันอยากจะขอเตือนสิ่งที่โน้สอุดมไปพูดทั้งเรื่องของการพูดถึงผู้ใหญ่วิจารณ์เรื่องเพศเรื่องอาชีพหรือเรื่องของความพอเพียงจะตั้งใจไม่ตั้งใจไม่รู้แต่การกระทำของคุณเนี่ยทำให้สังคมเข้าใจผิดบิดเบือนและคุณก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงแบบนี้เด็กและก็คนรุ่นใหม่ถือว่าคุณเป็นคนต้นแบบการทำแบบนี้ถึงแม้ว่ามองเป็นเรื่องตลกแต่จริงๆมันเป็นตลกร้ายของสังคมไทยค่ะ
อีกคนนึงล่ะ
คุณสวัสดีครับคุณโน้สอุดม ผมพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย ผมได้ดูคลิปที่เป็นกระแสของคุณแล้ว ผมรู้สึกไม่สบายใจ และผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ก็ไม่สบายใจเช่นเดียวกัน ผมอยากจะเตือนคุณโน้สอุดมว่าการที่คุณได้พูดถึงผู้ใหญ่ และวิจารณ์เรื่องเพศอาชีพ และที่สำคัญที่สุด คุณได้พูดถึงเรื่องความพอเพียง คุณจะตั้งใจ หรือไม่ตั้งใจก็ตาม แต่การกระทำของคุณนั้นทำให้สังคมส่วนใหญ่เข้าใจผิด บิดเบือน เพราะ คุณเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง และ เป็นบุคคลที่มีคนติดตามเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะเด็กและคนรุ่นใหม่ ซึ่งถือว่าคุณนั้นเป็นต้นแบบ การที่คุณออกมาพูดทำให้เป็นเรื่องตลก แต่แท้ที่จริงแล้วมันเป็นเรื่องตลกร้ายของสังคมไทย เพราะฉะนั้น ผมจะบอกว่าสิ่งที่คุณพูดคุณเข้าใจผิด เช่นความพอเพียง คุณก็สื่อความหมายผิด ความพอเพียงนั้นไม่ใช่แค่การปลูกผักปลูกหญ้าทำนาทำไร่ แต่มันเป็นเรื่องแนวความคิด ปรัชญาที่ลึกซึ้งในการสอนคนให้รู้จักการใช้ชีวิตแบบพอประมาณ มีเหตุมีผล และมีภูมิคุ้มกัน ซึ่งสามารถนำไปปรับใช้ทุกคนทุกกลุ่ม ทุกอาชีพได้ วันนี้เมื่อคุณออกมาเตือนผู้ใหญ่ ให้ทำตัวเพื่อให้เด็กได้ยกมือไหว้ ผมว่า คุณก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว หากคุณยังมีแนวความคิดที่ผิดเพี้ยนแบบนี้ ระวังจะไม่มีใครไหว้ คุณ เช่นเดียวกัน
นี่ไงเป็นพายุ
ก็ต้องถือว่าถูกจัดหนัก
ใช่
นะฮะ
พายุใหญ่แล้วก็เดี๋ยวจัดหนักอีกระลอกหนึ่งเพราะว่าคุณสนธิยาสวัสดีเนี่ยเมื่อช่วงเช้านี้นะคะไปยื่นหนังสือต่อพลตำรวจโททิติแสงสว่างต้องการที่จะให้ตรวจสอบกรณีนายโน้สอุดมเนี่ยมีการจัดทอล์กโชว์คือหนึ่งเนี่ยต้องมีการตรวจสอบว่าข้อมูลที่มีการนำเสนอในทอล์กโชว์นั้นเนี่ยมีจุดประสงค์เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงบิดเบือนเพื่อความสนุกหรือไม่นะหรือแม้กระทั่งเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยหรือไม่อย่างไรและถ้าเกิดเป็นการนำข้อมูลที่เป็นเท็จไม่ตรงกับความเป็นจริงเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์จะทำให้เกิดความเข้าใจผิดต่อพี่น้องประชาชนทั่วไปหรือไม่นี่ยื่นให้ตรวจสอบแล้วนะ
อันนี้ต้องบอกว่าพี่สนธิยาอาจจะพลาดแล้วล่ะคือ
ใช่หลายคนก็บอกว่ามัน
อย่างเมื่อกี้บอกแล้วเขาดิ้นได้ แล้วเขาก็ไม่ได้ตรงๆเพียงแต่ว่าพี่อย่างนี้เมื่อสักครู่นี้ที่พี่แต้มพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยได้พูดเนี่ย
ค่ะ
พอหลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ปั๊บเนี่ยคนออกมาพูด2ข้อ
ค่ะ
ข้อแรกที่พี่แต้มบอกว่านายโน้ตคุณเป็นบุคคลมีชื่อเสียงมีคนติดตามจำนวนมากเด็กและคนรุ่นใหม่ถือว่าคุณเป็นต้นแบบเขาบอกผิดแล้วครับ ท่าน ผู้การแต้ม
ผู้การแต้ม
ไม่มีใครเอาเขาเป็นต้นแบบครับอันนี้ส่วนใหญ่เขาพูดงี้นะแต่เขาเห็นว่าเด็กและเยาวชนถูกล้างสมองโดยไอ้พวกกระบือสามกีบ
ค่ะ อืม
ให้มีความคิดผิดๆกับสถาบันเขาก็เลยอันนี้ที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กัน
ค่ะ
เขาก็เลยพยายามจะชี้ให้เด็กและเยาวชนกลับมานิยมชมชอบเขาด้วยการบอกว่าเฮ้ยฉันเป็นพวกเดียวกับเอง
อืม
เขาไม่ได้เป็นต้นแบบแต่เขาพยายาม
ค่ะ
เด็กก็ไม่มองเขาเป็นต้นแบบนะฮะ
ก็คือเอาว่าพูดกันแล้วก็เหมือนกับรู้เป้าหมายอ่ะ
คือทำมาหากินอ่ะพูดง่ายๆส่วนประเด็นที่สองที่เขาชี้กันในโลกออนไลน์ที่พอหลังจากคลิปผู้การแต้มออกคือที่ผู้การแต้มทิ้งท้ายว่าถ้าคุณยังมีความคิดผิดเพี้ยนอย่างนี้ระวังจะไม่มีใครว่าคุณอันนี้เขาบอกว่า
เออ
ถูกต้อง
ตบมือ
อันนี้ถูกต้องอันนี้คือเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นแต่ว่าอย่างที่บอกคุณสนธิยาไปล้อมแบบนั้นอ่ะมัน
อืม ค่ะ มันไม่โดน
ขออภัยมันไม่เข้าอ่ะนะ
ใช่ อ่ะ